สถานีวิทยุสราญรมย์ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า การทูตเพื่อประชาชน
เพื่อไทยก้าวไกลทันโลก
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังสถานีวิทยุสราญรมที่รักทุกท่านคะพบกันอีกครั้งเช้ามืดวันอังคารรายการรอบรู้เศรษฐกิจกับดิฉันกัญญรัตน์เวชชาชีวะนำข่าวสารความเคลื่อนไหวที่สำคัญสำคัญที่จะกระทบเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของท่านผู้ฟังมาเล่าสู่กันฟังด้านเศรษฐกิจนะคะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีความเคลื่อนไหวค่อนข้างมากถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงปลายปีและใกล้ๆทุกสิ่งทุกอย่างก็ค่อนข้างจะสงบเงียบกิจกรรมสำคัญก็จัดกันไปหมดแล้ว มีงานสำคัญที่พวกเราทุกคนหลายคนคงได้ร่วมกันอย่างน้อยได้ร่วมรับชมกันก็น่าจะเกือบทุกท่านทางโทรทัศน์นะคะคือกิจกรรม Bike for Dad ที่ผ่านกันไปด้วยความชื่นมื่นปลื้มปิติแล้วก็ทุกคนต่างซาบซึ้งเมื่อเห็นประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะคะออกมาร่วมกัน แสดงพลังใจถวายพระพรชัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่อมาด้วยงานพระราชพิธีสำคัญพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระสังฆราชแล้วก็น่าจะ ใกล้ๆปลายปีทุกท่านก็กำลังเข้าสู่โหมด เข้าสู่การพักผ่อนงานก็จะช้าลงสโลว์นิดหน่อยแต่ปรากฏว่าทาง เศรษฐกิจระบบเศรษฐกิจทั้งของไทยและต่างประเทศก็ยังก้าวเดินต่อไปนะคะเรียกว่า งานและเงินไม่มีไม่เคยคอยใครนั้นทาง ธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกา Federal Reserve Bank of the United States เนี่ยค่ะก็ได้ออกมาประกาศ การเปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ค่อนข้างสำคัญเป็นที่ติดตามของหลายๆฝ่ายเพราะว่าตั้งแต่ปี สองพันหก ทีเดียวนะคะที่ทาง Fed FED เนี่ยค่ะ Fed หรือ Federal Reserve Bank ของสหรัฐเนี่ย เอ่อไม่ได้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยมาเป็นเวลานานนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาเจอปัญหามรสุมเศรษฐกิจรุมอยู่เยอะแยะเลยนะคะเพราะฉะนั้นการลดอัตราดอกเบี้ยตั้งแต่ปี สองพันหก แถมมาเจอวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ที่วิกฤตเศรษฐกิจใหญ่ของสหรัฐเมื่อปี สองพันแปด อ่า ก็ลดมีมีการลดอัตราดอกเบี้ยมาโดยตลอดว่ากันง่ายๆเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทางผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐก็ประกาศขึ้น อัตราดอกเบี้ยในสหรัฐเป็นครั้งแรก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ดูไม่มากหรอกค่ะ เพราะว่าเวลาเขาจะขึ้นเขาจะลดเขาจะทีละน้อยทีละน้อยเนี่ยค่ะ เอ่อ หนึ่งส่วนสี่ของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพื่อให้ตลาดไม่เคลื่อนไหววูบวาบมากจนเกินไปนัก อย่างไรก็ดีทุกฝ่ายเนี่ยมองว่าเป็นสัญญาณครั้งสำคัญว่าเศรษฐกิจสหรัฐที่ เอ่อ ชะ- ชะลอหรือว่ามีความงอนแง่นอัตราการว่างงานก็ไม่มีตัวเลขเพิ่มขึ้นที่ผ่านมานะคะ แล้วก็อัตราการฟื้นตัวจากวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็วิกฤตทางการเงินที่ผ่านมาเนี่ย เขา เขายังไม่แน่ใจว่าประเทศเขาเศรษฐกิจฟื้นจริงหรือไม่ เพราะพอดีถ้าช่วง สามถึงห้า ปีที่ผ่านมา ท่าน หากท่านผู้ฟังลองนึกย้อนไปเนี่ย เศรษฐกิจโลกมันก็ไม่ค่อยได้ดีนะคะ ไม่ใช่สหรัฐประเทศเดียวที่ถูกวิกฤตการเงินกระหน่ำ ทางฝั่งสหภาพยุโรป อี ยู แล้วก็ญี่ปุ่น ซึ่งเป็นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ของโลกเนี่ย ก็ เรียกว่ายังไงดีล่ะคะ ไต่เส้นลวดอย่างระมัดระวังไม่ให้ตกลงไปใน เอ่อ เหวของ เอ่อ การถดถอยทางเศรษฐกิจ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า recession นั้นเขาก็พยายามคงระดับอัตราดอกเบี้ยภายในประเทศของเขาเหล่านี้ไว้ไม่ให้สูงจนเกินไปนัก เพราะว่าอัตราดอกเบี้ยที่สูงเนี่ยก็หมายถึงว่าธุรกิจก็กู้เงินมาลงทุนต้องมีค่าใช้จ่ายสูง หรือแม้กระทั่งเราๆท่านๆ เอ่อ ผู้บริโภคจะกู้เงินมาไม่รู้ละค่ะ ซื้อบ้าน ซื้อรถใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ถ้าหากอัตราดอกเบี้ยสูงเนี่ยทำให้ค่าใช้จ่ายทุกอย่างสูงขึ้น คนก็อาจจะ เอ่อ ลงทุนน้อยลง ทำกิจการอะไรต่างๆน้อยลง ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย ชาวธนาคารกลางหรือแบงก์ชาติของแต่ละประเทศเนี่ยค่ะ เขาคิดหนักนะคะ กว่าเขาจะมาสู่การตัดสินใจครั้งนี้ได้เนี่ย เขาต้องรวบรวมข้อมูลจากทั่วประเทศเขา แล้วท่านผู้อ่านลองนึกดูว่าอย่างท่านผู้ฟัง <laughs> ขออภัยค่ะ ลองนึกดูว่าอย่างประเทศไทยเนี่ยค่ะ เอ่อ มี เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดใช่ไหมคะ ข้อมูลเศรษฐกิจมหภาคของไทยเนี่ยเร็วที่สุด รวบรวมจากทุกจังหวัดเพื่อมาประมวล เพื่อให้นักเศรษฐศาสตร์ที่แบงก์ชาติที่สภาพัฒน์ที่กระทรวงการคลังที่สถาบันวิจัยต่างๆใช้เนี่ยใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งเดือน ถึงจะได้ข้อมูลเบื้องต้นเพื่อเอาเข้ามาคำนวณนะคะว่าอัตราการเติบโตของประเทศจะเป็นยังไงเมื่อรวบรวมมาจากทุกจังหวัด ท่านลองนึกภาพว่าสหรัฐอเมริกาใหญ่กว่าประเทศไทยตั้งกี่เท่า การที่จะรวบรวมข้อมูล เอ่อ ภาวะเศรษฐกิจทั้ง เอ่อ การจ้างงาน อัตราการว่างงาน ราคาสินค้า เอ่อ เงินเดือน รายได้ของประชากรทั้งหลายเนี่ยนะคะ ของ ฝั่งสหรัฐหรือประเทศขนาดใหญ่เนี่ย นักวิชาการทางตะวันตกได้เคยประมาณการไว้คร่าวๆว่ามีสิ่งที่เรียกว่า อ่า การเหลื่อมของเวลาคือการรวบรวมข้อมูลแล้วทำให้ช้าเนี่ยค่ะ ประมาณ สาม เดือน time lag เนี่ยค่ะ มีประมาณ สาม เดือน เพราะฉะนั้นเขา เขาก็ได้รวบรวมข้อมูลมาเป็นสักพักหนึ่งแล้วของฝั่งสหรัฐเนี่ย แล้วก็ดูว่า เออ อัตราการว่างงานเนี่ยมันนิ่งนะ มันไม่ได้เพิ่มขึ้น แล้วก็อัตราการจ้างงาน จ้างงานใหม่เนี่ย เดิมมันก็ไม่เพิ่มเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าพออัตราว่างงานมันเริ่มนิ่งแล้ว การจ้างงานก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น เพราะว่ามีบัณฑิตจบใหม่เข้ามา มีคนที่เดิมตกงานอยู่แต่หางานใหม่ได้ เพราะว่ามีธุรกิจเริ่มมาลงทุนเนี่ย ก็ค่อยๆกระเตื้องขึ้น ที่ผ่านมากระเตื้องมาสัก อย่างน้อยหกเดือนแล้วค่ะ เท่าที่ เท่าที่ เอ่อ ได้ติดตามข่าวมานะคะ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจครั้งนี้ของ เอ่อ ธนาคารกลางของสหรัฐก็ ค่อนข้าง เอ่อ ใช้เวลาพิจารณาอย่างรอบคอบ แล้วก็มีการปล่อยข่าว ปล่อยข่าวออกมาท่านอาจจะได้เห็นทางหน้าหนังสือพิมพ์สักสองสัปดาห์ สองสาม สัปดาห์ผ่านมาแล้วว่า เออ มีแนวโน้มนะว่า FED เขาจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย วิธีปล่อยข่าวนี้ก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าจะเป็นการสร้าง อ่า ความคาดหวังให้กับประชาชน ไม่ใช่เฉพาะประชาชนสหรัฐ แต่ประชาชนทั่วโลกที่กำลังจับตาดูเศรษฐกิจสหรัฐอยู่ เพราะว่าเขาเป็นเศรษฐกิจขนาดใหญ่มาก การขึ้นลงของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยขึ้นทีลงทีมก็กระเทือนประเทศอื่นเขา แล้วการปล่อยข่าวมันทำให้คนค่อยๆปรับความคาดหวังอะค่ะ ว่าเออนะ ถ้าเขามีแนวโน้มจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย แล้วเราจะทำอย่างไรกับสมมติเราเป็น เอ่อ บริษัทนำเข้าส่งออก อุ๊ย เรารู้แล้วว่าถ้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะกระทบกับค่าเงิน อัตราแลกเปลี่ยนระหว่างเงินบาทกับเงินดอลลาร์สหรัฐ อย่างนี้ก็ทำให้ ธุรกิจต่างๆ ประชาชนเนี่ย ค่อยๆปรับ เอ่อ สิ่งที่ portfolio นะคะ เอ่อ การ การถือครองเงินสด แล้วก็ เอ่อ เงินตราตามต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งหุ้น ซึ่งเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าหากมีเวลาเดี๋ยวจะเล่าต่อไปนะคะ เอ่อ หลักง่ายๆคือว่าถ้าอัตราดอกเบี้ยขึ้นภายในประเทศหนึ่งเนี่ย เงินทุนจากทั่วโลกก็จะไหลเข้าสู่ประเทศนั้น คิดกันง่ายๆก็เพราะว่าเอาเงินไปฝากไว้ประเทศนั้น ถ้าหากอัตราดอกเบี้ยที่นั่นสูงกว่าประเทศอื่นๆ มันก็น่าจะเอาไปฝาก เดี๋ยวนี้เงินทุนมันไหลเวียนกันง่ายมากทั่วโลก ท่าน ท่านก็ทราบนะคะ ถอนจากเงินบาทไปลงทุนในสหรัฐเป็นดอลลาร์สหรัฐก็ มีธนาคารหลากหลายธนาคารที่สามารถทำธุรกรรมอันนี้ให้ท่านได้ เพราะฉะนั้นข้อดีของการปล่อยข่าวแพลมออกมาสักสองอาทิตย์ล่วงหน้าเนี่ย ก็คือทำให้ตลาดการเงินในโลกประเทศอื่นๆนะคะ ตั้งแต่ตลาดลอนดอน ตลาดแฟรงก์เฟิร์ตในยุโรป แล้วก็ตลาดฮ่องกงในเอเชีย ตลาดสิงคโปร์ ตลาดโตเกียวเนี่ย ก็ต่างปรับการถือครองเงินและหุ้น และสินทรัพย์อื่นๆ ทองคำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ ให้ ให้เข้ากับความคาดหวังเนี่ยว่า FED เนี่ยเขาจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในสหรัฐ เพราะฉะนั้นเมื่อประกาศตุ้มมาจริงๆ ก็ไม่เป็นที่ผิดคาดของประชาชนทั้งหลาย ก็ตลาดการเงินหรือตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยก็ไม่ได้กระเพื่อมมากจากการตัดสินใจครั้งนี้ เรียกว่าทุกคนต่างได้เตรียมใจกันมาแล้วล่ะ แล้วก็เตรียมปรับการถือครอง เอ่อ ทรัพย์สินทางการเงินของตัวเองไว้แล้ว ทีนี้มันจะมากระทบกับประเทศเราอย่างไร เอาส่วนที่ง่ายที่สุดเลยที่เป็นความหวังและกันนะคะ เรียกว่าเป็น เอ่ เอ่อการคาดหวังในทางดีว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ยก็จะทำให้ เอ่ออัตราแลกเปลี่ยนเงินเหรียญ แล้วก็บาทเนี่ยทำให้ เงินบาทอ่อนลงว่ากันง่ายๆเพราะว่าเอ่อเมื่ออัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นเงินทุนจะไหลออกจากประเทศต่างๆเข้าเข้าไปซื้อดอลลาร์สหรัฐมีความต้องการดอลลาร์สหรัฐมากขึ้นค่าเงินของดอลลาร์สหรัฐก็แข็งแรงขึ้นนั่นเองทำให้เงินบาทแล้วก็น่าจะเป็นเงินเอ่อของสกุลประเทศอื่นๆด้วยนะคะเอ่อดอลลาร์สิงคโปร์เอ่อริงกิตมาเลเซียเอ่อหรือหรืออินโดนีเซียก็ตามเนี่ยน่าจะน่าจะอ่อนตัวลงซึ่งจะทำให้สินค้าของไทยและของประเทศเหล่านี้ถูกลงเมื่อคิดกลับเป็นดอลลาร์เพราะฉะนั้นทางหลายๆสถาบันเลยค่ะที่มาเอ่อให้ข่าวทางหน้าหนังสือพิมพ์ในช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยก็ว่าน่าจะช่วย การส่งออกของไทยให้ดีขึ้น จากการตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐในครั้งนี้นะคะอย่างไรก็ดีเราก็คงต้องรอดูกันต่อไปว่าการส่งออกของไทยในปี สองพันห้าร้อยสิบหก หรือ สองห้าห้าเก้า ที่กำลังจะถึงนี้จะเป็นอย่างไรปีนี้เราค่อนข้างจะลุ้นกันเหนื่อยหน่อยนะคะที่จะให้มันไม่ติดลบอะค่ะเพราะที่ผ่านมาช่วงหลายเดือนแรกของปีมันติดลบสูงมาก ก็ ทางภาคเอกชนไทยก็มีความหวังนะคะว่าน่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นจากการที่เงินบาทอ่อนลงทำให้การส่งออกของไทยดีขึ้นช่วงนี้นะคะที่ฉันอยากจะนำรวบรวมความเคลื่อนไหวด้านเศรษฐกิจไทยกับประเทศต่างๆที่สำคัญความจริงจะว่าเศรษฐกิจเพียวๆก็ไม่ใช่นะคะเรื่องการเมืองด้วยเพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศไทยได้มีการเยือน ต่างชาติครั้งสำคัญถึงห้าประเทศที่มีการพบหารือกันนะคะ พาดหัวของประชาชาติธุรกิจได้กล่าวไว้อย่างนี้ค่ะไทยถ่วงดุลสามชาติมหาอำนาจเจรจาการค้าแบ่งเค้กรถไฟทวายแค่ฟังพาดหัวก็น่าจะติดตามต่อกันมากเลยค่ะเพราะว่าเจ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะท่านดอกเตอร์สมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็หัวหน้า ทีมเศรษฐกิจได้นำท่านรัฐมนตรี ทีมเศรษฐกิจแล้วก็นักธุรกิจไทยเนี่ย พบกับ ระดับสูงของสามประเทศมหาอำนาจได้แก่จีนสหรัฐและญี่ปุ่น รวมทั้งประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงของไทยอีกสองประเทศได้แก่เมียนมาและกัมพูชานอกเหนือจากท่านสมคิดแล้วก็ยังมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านดอนปรมัตถ์วินัยแล้วก็รัฐมนตรีอีกหลายท่านเลยนะคะที่ได้พบปะหารือระดับสูงกับประเทศทั้งห้านี้เพื่อผลประโยชน์ของชาติเดี๋ยวเราลองมาฟังกันดูนะคะว่ามีรายละเอียดอย่างไรกันบ้าง เราประเดิมด้วยการประชุมคณะกรรมการร่วมระดับสูงระหว่างไทยและเมียนมาเพื่อการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษทวาย นี่อันนี้เป็นโครงการที่หลายท่านก็คงติดตามกันมาตลอดเป็นเวลาหลายปีนะคะเพราะว่าเอ่อเมืองทวายหรือที่ภาษาจีนเขาเขียนว่าต้าเว่ยเนี่ยค่ะเป็นที่ จุดยุทธศาสตร์ทางด้านการขนส่ง เพราะว่าสามารถสร้างเป็นท่าเรือน้ำลึกได้ แล้วก็ออกไปสู่มหาสมุทรอินเดีย ซึ่งในรอบในในส่วนของแหลมทองในส่วนของอาเซียนเนี่ยยังนอกเหนือจากสิงคโปร์แล้วเนี่ยไม่มีท่าเรือน้ำลึกที่เด่นๆใหญ่ๆที่จะเป็นจุดกระจายสินค้าออกไปทางฝั่งตะวันตกของอาเซียนนะคะ เพราะฉะนั้นโครงการทวายเนี่ยจึงเป็นที่สนใจไม่ใช่เฉพาะของชาติอาเซียนเท่านั้น แต่ว่าจีนญี่ปุ่นก็ให้ความสนใจมาก เพราะเขาต้องการจะส่งสินค้าระบายสินค้าของเขาทางนั้นนะคะ โดยฝ่ายไทยสำหรับการประชุมคณะกรรมการร่วม เอ่อเขตเศรษฐกิจพิเศษทวายเนี่ยนะคะ ฝ่ายไทยนำโดยท่านสมคิด ส่วนฝ่ายเมียนมาก็นำโดยท่านอูยานทุนรองประธานาธิบดีเมียนมา ซึ่งท่านสมคิดท่านได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ณ จุดนี้ไทยและเมียนมาจะเป็น partner ที่สำคัญกันมาก เพราะพื้นที่เชื่อมต่อระหว่างอำเภอแม่สอดกับเมียวดีของเมียนมาเนี่ยจะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างเขตเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศ และเมืองทวายเนี่ยก็จะเป็นทางออกทะเลในการขนส่งสินค้า ซึ่งคาดว่าจะทำให้มีการลงทุนสูงขึ้นทั้งสองฝั่งนะคะ ฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งเมียนมาในการประชุมครั้งเดียวกันนั้นนอกจากจะมีไทยเมียนมาสองฝ่าย ก็ยังมีการประชุมสามฝ่าย ระหว่างไทยเมียนมาแล้วก็ญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งจะเป็นผู้สนับสนุนทางการเงินและผู้ลงทุนรายใหญ่ในโครงการทวายนี้ การประชุมสามฝ่ายเนี่ยก็เพื่อจับมือกันร่วมลงนามอย่างเป็นทางการให้ญี่ปุ่นร่วมเป็นหุ้นส่วนผลประโยชน์ เพื่อพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษทวายร่วมกัน เอ่อแล้วที่เมื่อสักครู่ได้กล่าวไปเดี๋ยวเอาตามเอาตามลำดับวันที่ดีกว่าค่ะ เราเริ่มต้นด้วยเมียนมานะคะ ต่อมาเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ ก็มีการหารือครั้งสำคัญระหว่างกระทรวงการต่างประเทศของไทยและสหรัฐ ในหัวข้อเป็นการหารือยุทธศาสตร์ค่ะ หรือที่เรียกว่า strategic dialogue การหารือยุทธศาสตร์ไทยสหรัฐอเมริกาครั้งที่ ห้า อันนี้เป็นการหารือระดับปลัดกระทรวงนะคะ ซึ่งก็คือระดับข้าราชการประจำนั่นเอง แล้วก็มีการเยี่ยมคารวะท่านรัฐมนตรีต่างประเทศออของฝ่ายไทยด้วยค่ะ ซึ่ง ระดับของการหารือเนี่ยเทียบเท่ากับระดับการหารือเต็มคณะระดับรัฐมนตรี เลียวเลยทีเดียวค่ะ พร้อมได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลเชิงลึก แล้วก็ข้อคิดเห็นต่างๆ ที่เป็นประเด็นยุทธศาสตร์เรื่องการเมืองความมั่นคง ทั้งความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็มีประเด็นสำคัญที่ เป็นเป็นอะไรนะคะความท้าทายร่วมกันระหว่างไทยสหรัฐแล้วก็ประเทศอื่นๆในโลกประเภท สาธารณสุข แล้วก็เรื่องการก่อต่อต้านการก่อการร้าย แล้วอีกหลายประเด็นเลยทีนะคะความร่วมมือด้านการทหาร คือก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสำหรับรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยทางสหรัฐก็ก็ได้ลดระดับ ความร่วมมือกับไทยลงมาแต่ก็เขาไม่ได้ตัดขาดกันซะทีเดียวเลยนะคะจริงๆแล้วสหรัฐยังค่อนข้างให้ความสำคัญกับไทยอยู่มากเพราะสหรัฐรู้ดีว่าเอ่อไทยมีที่ตั้งแล้วก็มีมีเอ่อ position นะคะมีท่าทีในในอาเซียนเนี่ยที่เป็นกลางมีค่านิยมที่สอดคล้องกับเอ่อนานาประเทศในเวทีระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นสหรัฐจริงๆแล้วยังเห็นคุณค่าของไทยอยู่มากแล้วก็ยังได้คงสิ่งสำคัญสำคัญหลายๆอย่างไว้ความร่วมมือนะคะที่สำคัญเช่นการฝึก Cobra Gold ซึ่งได้ฝึกกันไปแล้วนะคะสำหรับปี สองห้าห้าแปด ปี สองห้าห้าเก้า ก็กำลังวางแผนกันอยู่แต่ว่ายังไม่ได้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนอกจากนี้ยังมีการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมมีการ มีความร่วมมือกันด้านสาธารณสุข เอ่อเรื่องการค้นคว้าวิจัยเรื่องยาเรื่องโรคระบาด เอ่ออย่างไรก็ดีทุกท่านคงเห็นสื่อกันเยอะมากแล้วว่า มีความเอ่อไม่เข้าใจเข้าใจผิดมี วาทกรรมกันออกมาทางสื่อที่ไปกันใหญ่อยู่หลายเรื่องเลยนะคะตั้งแต่เรื่องเอ่อการประเมินมาตรฐานการที่สหรัฐประเมินไทยเรื่องการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ เอ่อนอกจากนี้ยังมีการลดอันดับมาตรฐานการบินที่สหรัฐก็ลดอันดับไทยนะคะเพราะฉะนั้นการหารือเมื่อวันที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย ก็นับเป็นการหารือที่มีความสำคัญที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะได้มาเอ่อปรับจูนความคิดความคาดหวังแล้วก็ข้อมูลให้ตรงกันในในทุกๆด้าน เอ่อซึ่งถือว่ามีมีความคืบหน้าแล้วก็ประสบผลสำเร็จดีมากนะคะเพราะว่าได้ได้รับฟังความคิดเห็นเชิงลึกซึ่งกันและกันว่าเธอคิดยังไงฉันคิดยังไงแล้วเราเราจะ นำความสัมพันธ์ของเราทั้งสองประเทศเนี่ยให้ก้าวหน้าไปโดยได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายได้อย่างไรอันนี้ก็เป็นการต่างประเทศที่เป็นจุดมุ่งหวังของทุกชาตินะคะว่าเรามีความสัมพันธ์กับใครก็น่าจะทำให้เป็นประโยชน์กับทั้งสองฝ่ายแล้วก็มีพัฒนาการไปในทางบวกอยู่ตลอดเวลา ถัดมานะคะวันที่สิบเจ็ดธันวาคมค่ะรัฐบาลไทยได้เป็นเจ้าภาพต้อนรับมหามิตรประเทศจีนของเรานั่นเองนะคะคือการประชุมคณะกรรมการร่วมระหว่างไทยจีนหรือ เจ ซี โดยมีรองนายกรัฐมนตรีของสองฝ่ายเป็นประธานร่วมค่ะ โดยทางฝ่ายจีนนะคะรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะมาพร้อมกับรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยรวมทั้งผู้ช่วยรัฐมนตรีถึงสิบสองท่านเลยทีเดียวนะคะนับเป็นคณะระดับสูงที่ใหญ่มากและมีนักธุรกิจ ขาใหญ่ของฝั่งจีนเขาเนี่ยข้ามน้ำข้ามทะเลกันมาอีกยี่สิบคน โดยช่วงเช้าวันที่สิบเจ็ดธันวาเนี่ยจะมีการพบหารือระหว่างนักธุรกิจจีนกับนักธุรกิจไทยเพื่อเชิญชวนจีนมาลงทุนในไทยนั่นเองนะคะหลังจากนั้นช่วงบ่ายเนี่ยท่านรองนายกรัฐมนตรีจีนก็ได้เข้าพบกับ ท่านพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีแล้วก็มีการลงนาม การประชุมว่าด้วยการ ค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวนะคะ ส่วน สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ ผ่านไปแล้วนะคะสี่ชาติชาติที่ ห้าค่ะที่น่าสนใจมากก็คือการประชุมคณะรัฐมนตรีร่วมระหว่างไทยกับกัมพูชาค่ะซึ่งนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาสมเด็จฮุนเซนเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการและก็เป็นแขกของรัฐบาลไทยนะคะซึ่งเป็นการเยือนครั้งแรกในรอบสิบปี หลังจากที่ฮุนเซนเดินทางเยือนไทยอย่างเป็นทางการครั้งหลังสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะคะนานมาแล้วสิบปีแล้วทีเดียว โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยค่ะจะเป็นวาระเฉลิมฉลองครบรอบ หกสิบห้า ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยกัมพูชานั้นการเยือนในครั้งนี้ของสมเด็จฮุนเซนเนี่ยก็เพื่อเป็นการเตรียมการหารือในหลายๆเรื่องที่มีความสำคัญเพื่อ ให้ กระชับความสัมพันธ์แล้วก็ให้เกิดผลที่เป็นรูปธรรมโดยประเด็นทวิภาคีที่ผู้นำไทยกับกัมพูชาได้หารือกันก็เกี่ยวกับการฉลอง หกสิบห้า ปีการสถาปนาความสัมพันธ์แล้วก็มีเรื่องชายแดนทั้งหลายล่ะค่ะอาทิจะมีการร่วมลงนามในบันทึกความเข้าใจเพื่อการพัฒนาจุดผ่านแดนแห่งใหม่ที่บ้านน้องเอียนจังหวัดสระแก้วซึ่งอยู่ในฝั่งไทย เอ่อข้ามไปฝั่งกัมพูชาก็คือสตึงบทจังหวัดบันเตียเมียนเจยนะคะ เอ่อนอกจากนั้นยังมีข้อตกลงว่าด้วยการจ้างงานและบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านแรงงานเพื่ออำนวยความสะดวกให้เอ่อแรงงานกัมพูชาเนี่ยสามารถเข้ามาทำงานในไทยอย่างถูกกฎหมายและมีประสิทธิภาพโปร่งใสขจัดปัญหาการจ้างงานผิดกฎหมายรวมทั้งพยายามขจัดปัญหาการค้ามนุษย์ด้วยการมีความร่วมมือกันอย่างเป็นทางการเนี่ยมันดีตรงที่ว่าเราเอาทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาอยู่บนดินนะคะเหมือนหวยใต้ดินขึ้นมาเป็นหวยบนดินนั่นเองนะคะก็คือให้มันโปร่งใส แล้วก็อยู่อยู่ภายใต้กฎหมายมีการกำกับดูแลไม่ให้มีการเอารัดเอาเปรียบกันไม่ให้มีการเอ่อทำผิดกฎหมายอะค่ะว่าง่ายๆเพราะว่า เอ่อถ้าถ้ายังอยู่ใต้ดินไม่มีการบันทึกลงนามความเข้าใจกันอย่างเป็นทางการเนี่ยมันมีช่องทางที่คนจะ มาเอาเปรียบเพื่อนมนุษย์ด้วยกันได้นอกจากนี้นะคะในการเอ่อเยือนไทยของนายกรัฐมนตรีกัมพูชาในครั้งนี้เนี่ยก็จะมีการ หารือในเรื่องเอ่อการค้าและการลงทุนด้วยก็คงเป็นเรื่องของการส่งเสริมให้เศรษฐกิจชายแดนนั้นมีความคึกคักกระตุ้นการลงทุนในจุดต่างๆมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งก็เมื่อเมื่อดูภาพรวม เอ่อในสัปดาห์ที่ผ่านมาที่มีการหารือระหว่างประเทศเอ่อถึงกับห้าประเทศนะคะเอ่อ จีนสหรัฐ อ๋อญี่ปุ่นญี่ปุ่นคือที่ท่านสมคิดท่านไปทริปมานะคะแล้วก็มีการหารือร่วมกับญี่ปุ่นในโครงการทวายด้วยแล้วก็ยังมีเมียนมาและกัมพูชาด้วยห้าประเทศนี้นับว่าเป็นอะไรนะคะการผลักดัน นโยบายทั้งด้านการเมืองและด้านเศรษฐกิจครั้งสำคัญที่รัฐบาลไทยกำลัง ดำเนินการอย่างระมัดระวัง เพราะว่าท่านสมคิดท่านฉายภาพไว้อย่างนี้ค่ะว่าความร่วมมือการเป็นหุ้นส่วนระหว่างประเทศกับประเทศใดๆเนี่ยต่อไปเนี่ยจะไม่มีการประชุมกระปริบกระปรอยและแต่จะต้องประชุมกันทีเนี่ยต้องหารือกันในทุกมิติหารือให้เต็มคณะ เพราะว่า ว่ากันง่ายๆเลยนะคะเราจะได้เราจะได้ต่อรองกันได้นะคะบางเรื่องเนี่ยเราอาจจะต้องยอมให้ต่างประเทศเขาเพื่อที่ในอีกบางเรื่องเนี่ยต่างประเทศเขาจะได้ยอมให้เรานั้นการหารือเต็มคณะหลายๆด้านพร้อมกันทั้งด้านการค้าการลงทุนท่องเที่ยววิทยาศาสตร์ชายแดนแรงงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันทำให้มีช่องทางในการต่อรองเพื่อที่ให้สองฝ่ายหรือสามฝ่ายเนี่ยจะได้ผลประโยชน์อย่างน้อยยิ้มออกกันทุกฝ่ายค่ะไม่ใช่มาเข้าสู่โต๊ะเจรจากันแล้วฉันรู้สึกว่าฉันเสียเปรียบกลับไปมันก็ไม่มีใครเขาอยากมาเจรจากันด้วยเอาละค่ะสัปดาห์นี้เล่ากันให้ฟังถึงความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจทั้งของเศรษฐกิจโลกแล้วก็เศรษฐกิจไทยกันไปพอหอมปากหอมคอแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะท่านผู้ฟังสวัสดีค่ะ